ก่อนที่จะไปชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะครับ ภารกิจตามติดชีวิตบอท นะครับว่า หลังจากที่เราโดนบอทฆ่าตายแล้วเนี่ย เราจะไปเกิดยังไง แล้วบอทจะไปทำอะไร ว่าวันวันหนึ่งบอทที่เราเลือก มันจะแข็งแกร่งจนไปถึง รอบเท่าไหร่ ผมเลือกทำเลที่ บอทมันเกิดเยอะๆ น่าจะบริเวณนี้แหละ ฉันต้องการนายเจ้าบอท มีคนไหมเนี่ย บริเวณนี้ก็จะมีบอทเยอะแยะมากมาย โอ้ my god ยังไม่ถึงพื้นเลยเขาฆ่ากันไปแล้ว ขี่ซาเล้งตามหาบอท ภารกิจนี้เราต้องพิชิตมันให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามบอทพวกนี้นายจะต้องได้ฆ่าฉัน เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่บอทเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่ได้ต้องการให้นายฆ่าฉันต้องการให้บอทฆ่าฉัน ไอ้บ้าเอ้ย ฉันเกิดตายหาขาดแค่เม็ดเดียวโชคดีที่นายไม่แม่น โอ้ยมาตามหายากจังเนาะบ้านนี่ ผมไม่ได้ยินเสียงรถคันใหญ่ ไอ้บ้ายิงซะฉันล้อแตก ยังไม่เจอบอทเลยเหงาจังเลย ฝนก็จะตกฉันยังไม่เก็บผ้าถ้าฉันพลาดความแล้วก็ฉันตายห่า เฮ้ยนี่คนนี่ ขอโทษ เออ เจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว ฉันยอมพลีกายให้นายเฮ้ย ไอ้บ้านายมันไม่ใช่บอส ไม่เป็นไร ความพยายามรอบสองของเรา รอบนี้บอทจะได้ฆ่าเราแน่ๆฉันจะลงไปตรงที่ที่พวกนายเกิดบ่อยๆ ฉันพยายามแล้ว นายควรจะเกิดแถวนี้ดิ มีคนอีก ฉันต้องฆ่านายก่อนสินะ วิเชยน มีรถ มีบ้าน มีปืน ขาดบอท ฉันก็ต้องทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปที่พยายามหาปืนสินะ มันจะได้เข้ามาหาฉัน อยู่ไหนเนี่ย ผมตามหาคนคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าวิชเยน ซึ่งผมต้องการให้เขาฆ่า ผมอยากโดนวิชเยนฆ่า วิเชยนอยู่แถวนี้หรือเปล่า วิเชยน นายออกมาเถอะนะ ที่บ้านเขาให้อภัยแล้ว ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าวิเชยนจะไม่มีอยู่จริงที่นี่ ทำไมวิเชียรเหลือน้อยเหลือเกิน วิเชียรสาบสูญหรือไงเนี่ย จะลองข้ามฝั่งไปที่ฝั่งของโคชิกิดู ผมต้องการตามหาวิเชียร แต่ผมไม่เจอเขา เขาสูงประมาณ170เซนติเมตร แต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่เจอเขาเลยครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าวิเชียรตอนนี้สาบสูญไปอยู่ที่ไหน ที่นี่ก็ไม่เจอเลย แปลกจริงๆ สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน อาจเป็นเพราะมันกระทันไอ้ คนนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย นายอย่ามาทำภารกิจของฉันเฟล ฉันตามหาวิเชียร ฉันไม่ได้มายุ่งกับนาย ไอ้บ้าไอ้มันฆ่าวิเชียร ไม่แน่ใจว่านั่นคือศพของวิเชียรหรือเปล่า ผมคงต้องเปลี่ยนรถ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย มีคนจะมาฆ่าวิเชียร ฆ่ามาซะวิเชียร นายจะมาฆ่าวิเชียรของฉัน วิเชียรนายฆ่าฉันซะ ฉันยอม ฉันยอมให้นาย ฆ่าฉันได้เพียงคนเดียว ฆ่าฉันสิวิชเยน เออ จงฆ่าฉัน วิชเยนชีวิตฉันมอบให้นาย โอ้โหจะจ่อยังไม่โดนอีกไอ้บ้าเอ้ย เออ เอ้า มันไม่ได้ดูวิชเยนนะ ไอ้บ้าฉันคิดว่าวิชเยนเราจะได้ดูชีวิตของวิชเยนซะแล้ว เฟลอีกแล้วกู วิชเยนนายจะต้องหลบมันให้ได้นายจะต้องหลบคมกระสุนของคา98นี้ให้ได้ หลบให้ได้วิชเยน ฉันเชื่อว่านายทำได้นายรอดได้แน่ หลบไปซะ นายหนีได้ โอเควิชเยนวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดวิชเยนอย่าหยุดวิ่ง วิชเยนนายอย่าหยุดวิ่ง นั่นไงนายรอดนะวิชเยน ฉันยินดีกับนายด้วย ก่อนที่จะไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ